สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปาย ลุงป้าอาวอา น้าบ่าวน้าสาวทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ลาวประตูชัยสิต่อ มื้อมาได้เวลาแล้วเด้พี่น้อง ต่องวดไปละ ลาวประตูชัย ดาวโจรสตาร์ต่องวดแล้วพี่น้อง เอาเบิ่งจ่อๆ เบิ่งไกลๆ เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใด มาเบิ่งพระใหญ่ไกลๆ เห็นจ่อๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแต่พระใหญ่กันนี่ จ่อๆ นี่ เบิ่งพญานาค เบิ่งพระใหญ่กันนี่ จ่อๆ จั่งไปเบิ่งลาวประตูชัย ดาวโจรสตาร์กันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งด้านนี้แล้วก็เบิ่งด้านทางพุ้นต่อ ไปเบิ่งต่อนะพี่น้อง มาเบิ่งด้านนี้บาดนี้ เบิ่งจากด้านทิศใต้ เบิ่งหนึ่งเบิ่งด้านทิศเหนือ แล้วเบิ่งด้านทิศใต้พี่น้อง เห็นพญานาคชัดๆ เนาะพี่น้องเนาะ ด้านทิศเหนือเห็นว่าชัดบังกันอยู่ ด้านนี้เห็นชัดเลย เห็นถนัดถนีเลยพี่น้อง เต็มๆ เลย บ่ว่าพระใหญ่หรือว่าพญานาค ฟังพุ้นเห็นบ่เต็มที่ ฟังทิศเหนือ มาอยู่ฟังทิศใต้ ถ่ายจากฟังทิศใต้ไปเห็นชัดเจนพี่น้อง พญานาคงามๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาไป เขาเป็นหน้าปกพี่น้อง งามๆ ให้พี่น้องเห็น บ่ทันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มันจะเริ่มลงสีรองพื้นซื่อๆ ดอก บ่ทันได้เป็นจริงเป็นจังดอก เดี๋ยวนี้ช่างก็บ่มีผู้ใดแล้ว ไปบ้าน กลับบ้าน ไปเที่ยวปีใหม่หาครอบครัวกันหมดแล้ว หลังปีใหม่จั่งสิมีอีก ช่างจั่งสิกลับมาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านก็เงียบๆ อยู่ อีก 2-3 มื้อจั่งสิมีช่างมาทำต่อ เอา บัดนี้ก็ไปเบิ่งลาวประตูชัยดาวโจรสตาร์ต่อเลยเนาะพี่น้อง มาบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งดาวโจรสตาร์ลาวประตูชัยต่อพี่น้อง มื้อวานนี้ดาวโจรสตาร์หลุดเด้อพี่น้องเด้อ ลาวประตูชัยได้สามลูด เข้าสามลูดอยู่ สี่ลาวได้สามลูด สุดประตูชัย ประตูชัยเป็นตัวหลุด อย่างอื่นเข้าหมดอยู่สามอย่าง เอา บัดนี้มาเบิ่งของวันที่ 31 เนาะพี่น้องเนาะ ของมื้อนี้ละ มื้อเช้านี่ บ่แม่นมื้อวาน มื้อเช้านี่ ลาวประตูชัยได้สาม ดาวโจรหลุด ลาวประตูชัยตัวใหญ่หลุดอีก มื้อเช้านี้ดาวโจรสตาร์วันที่ 31 2500 ธันวา 2567 กลับมา ดาวโจรสตาร์หลุดพี่น้อง ลาวประตูชัยกะหลุดไป ลาวสันติภาพ เด่น 5 รอง 6 เข้า 5 เลยพี่น้อง ได้ 5 7 รูด ประชาชนลาว เด่น 6 รอง 5 เขารูด 5 พี่น้องได้ 75 กลับกัน 57 75 เนาะ ลาวเอ็กต้า เด่น 6 รอง 5 เขาเด่นเขา 6 พี่น้อง เขาตัวเด่น 6 ได้ 16 เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคดีกันแม่บ่น้อเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปต่อเลยพี่น้อง บ่บอกลายยายห่าง ไปต่อได้แล้ว วันที่ 1 มกราเด้อพี่น้อง บาดนี้เป็นปีใหม่แล้วเด้อพี่น้อง ส่งท้ายแล้วสามรูดพี่น้อง ส่งท้ายปีเก่า ส่งไปแล้วสามรูด มื้อนี้ บาดนี้เอาปีใหม่ต้อนรับปีใหม่มื้ออื่นพี่น้อง สิเป็นตัวใดแน่ ดาวโจนส์สตาร์วันที่ 1 มกราคม 2568 พี่น้อง เป็นปีใหม่แล้วเด้อพี่น้อง ของใหม่แล้วเด้อ บาดนี้เด้อ เบิ่งปีใหม่ บาดนี้ก็สิร่ำรวยกัน บาดนี้ละเดินตลอดละงานนี่ เข้าตลอด เข้าหกรูดหกรูดยืนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ดาวโจนส์สตาร์วันที่ 1 มกราคม 2568 ก็จับคู่ จับคู่ 45 45 24 24 เอาค่ำกว่านี้บ่ได้พี่น้อง ส่ำนี้ มื้ออื่นจักสิได้นั่นบ่ได้นั่น เสียงปีใหม่คน เสียงเพลงสิหลายเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีแหน่บ่ทันปานใด บ่ทันค่ำ 78 วิ่ง วิ่ง 78 78 วิ่ง วิ่ง 78 กลม 78 รอง 24 รอง 45 ลาวประตูชัย ประตูชัย จับคู่ จับคู่ 51 27 27 87 วิ่ง วิ่ง 2 7 เอาเป็นหยังคือจั่งหลงอยู่บ่เซาแท้ฮะนี่ เขียนเลขหลงอยู่บ่เซา 2 7 เขียนแต่เลขหลงพี่น้อง 2 7 วิ่ง เลข 2 7 วิ่ง 2 7 กลม รอง 51 รอง 87 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 2 ลาวสันติภาพ สันติภาพ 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 จับคู่ 84 96 65 วิ่ง 96 วิ่ง วิ่ง 96 กลม 96 รอง 84 รอง 65 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 6 ประชาชนลาว ประชาชนลาว จับคู่ 01 54 65 65 แล้วก็วิ่ง 54 54 วิ่ง วิ่ง 54 กลม 54 รอง 01 รอง 65 คู่วิ่ง เด่น 5 รอง 4 ลาวเอ็กต้า เอ็กต้า จับคู่ 65 67 67 23 วิ่ง วิ่ง 6 7 6 7 วิ่ง ขม 6 7 รอง 65 รอง 23 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 7 กลุ่ม อ๋อ เดี๋ยวเป็นเขียนอยู่ กลุ่ม 66 9 3 4 9 8 2 2 3 8 ไล่ เบอร์โทรพี่น้อง ที่ผู้อยากโทรมาเล่นนำ มาคุยนำ โทร เอา ผมยังไปใส่ตัวนี้อยู่ โทรซื่อๆ ก็ได้ เอา ใส่ไปโลด โทร 093 418 38 75 แคปหน้าจอพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเช้า ต้อนรับปีใหม่กันเฮา ตื่นขึ้นมาก็รวยแล้วพี่น้อง ตี 5 ครึ่ง ดาวโจรสตาร์กะ 6 ทุ่มครึ่งนี่พี่น้อง ตี 5 ครึ่งก็เริ่มลาวประตูชัยได้ เอาอย่างเดียวพี่น้อง พี่น้องเนาะ ต้อนรับปีใหม่เลย ดาวโจรสตาร์วันที่ 1 มกรา 2 มกราคม 2568 พี่น้อง จับคู่ 45 24 78 วิ่ง 78 กลม 78 รอง 45 รอง 24 คู่วิ่ง เด่น 7 รอง 8 ลืมกลมพี่น้อง ลืมกลมมาให้พี่น้อง ลาวประตูชัย จับคู่ 51 27 87 วิ่ง 27 กลม 27 รอง 51 รอง 87 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 2 ลาวสันติภาพ 84 96 65 วิ่ง 96 กลม 96 รอง 84 รอง 65 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 6 ประชาชนลาว 01 54 56 วิ่ง 54 กลม 54 รอง 01 รอง 56 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 4 ลาวเอ็กต้า 65 67 23 วิ่ง 67 กลม 67 รอง 65 รอง 23 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 7 พี่น้องผู้ใดเข้ามาก็ให้โชคหมานโชคหมานเด้อพี่น้องเด้อ ปีใหม่ต้อนรับกันเต็มๆ อิ่มๆ มื้ออื่นเช้าพี่น้อง รวยกันทุกคู่ทุกคน มื้ออื่นเช้าตื่นขึ้นมาแล้ว ต้อนรับปีใหม่ โชคโชคลาภลาภเด้อ มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคน โชคลาภโชคลาภพี่น้อง พี่น้องผู้ใดเข้ามาติดตามก็โชคดีโชคดีกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ปีใหม่ มื้ออื่นอย่าเจ็บอย่าจนกันตลอดปีพุ้นละพี่น้อง ให้โชคดีโชคหมานกันทุกคู่ทุกคน ครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่ตลอดปลอดภัย ผู้เดินทางมาบ้านฮือบา กลับมาฮอดบ้านฮอดพี่ฮอดน้อง มาหาพี่หาน้องก็ให้ถึงบ้านถึงซอง สุขคู่สุขคน พ้อกันใหม่มื้ออื่นพุ้นละชุดนี้พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี